Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
สวัสดียามบ่ายครับทุกคน อยู่ในเมืองปราจีนบุรีนะครับ เราจะเห็นรถปราจีนซิตี้บัสนะครับนี่ครับ แบบใหม่แบบสับกันเลยทีเดียว สวยงามครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ เป็นรถประจำทาง มีสองสายนะครับ ก็จะผ่านที่หลักๆ เช่นสถานที่ราชการที่นี่นะครับ ศาลากลางเก่านะครับ จังหวัดปราจีนบุรี ผ่านสถานีรถไฟปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็โรบินสันปราจีนบุรีหลักๆเลยนะครับ แล้วก็ เป็นวงกลมนะครับ สถานีขนส่ง ผู้โดยสารจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็ไปที่ศูนย์ราชการ สมมุติสายนี้นะครับ ตามป้ายที่เขียนบอกนะครับ วงกลมสถานีขนส่งนะครับ สายที่ หกสองหกเจ็ด ไปศูนย์ราชการนะครับ ออกไปทางโน้นเลยนะครับ แต่ทุกสายก็ต้องวนกลับมาที่นี่ครับ เป็นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับ
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand.
ทางซ้ายนะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี มีศาลเยาวชนด้วยนะครับ ทางซ้าย ศาลเยาวชนและครอบครัวครับ จังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคหกนะครับ ทางนี้ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ สถานแห่งชาตินะครับ ปราจีนบุรีด้วย แอบเห็นกระทงนะครับ อยู่ในสระน้ำด้านซ้าย กล้องน่าจะมองไม่เห็น ไม่แน่ใจของปีนี้หรือปีที่แล้ว นี่ครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติปราจีนบุรี สำนักศิลปากรที่ห้าปราจีนบุรีนะครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรี มีเวลาจะได้พาชมข้างในนะครับ ตอนนี้พาชมวนดูบรรยากาศ ไปก่อนนะครับภายนอกครับ พาน้องๆหนูๆมาดูได้นะครับประวัติศาสตร์ ยุคเก่ายุคก่อนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยทวารวดี กว่าพันปีนะครับ จะหมุนวนออกไปที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรีหลังเก่าอีกรอบหนึ่งนะครับ อากาศเริ่มดีแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีการประกาศว่า เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับสำหรับประเทศไทย แต่อุณหภูมิตอนนี้ สามสิบห้า นะครับ แม้ว่าพรุ่งนี้จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วก็ตาม <laughs> ปาดเหงื่อรอก่อนนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับหอประชุมด้านหน้าครับ เอาวนซ้ายสักนิดหนึ่ง หอประชุมนะครับแล้วก็ ซ้ายมือทางโน้นนะครับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรีครับ ทางซ้ายนะครับ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองปราจีนนะครับ ทางซ้าย ทางขวาเมื่อกี้คือสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ คนละอันกันนะครับ น้องๆหนูๆน่าจะเปิดเทอมเป็นวันวันแรกวันที่สองแล้วนะครับ จันทร์อังคารละ สำหรับเทอมสอง ทางซ้ายโรงเรียนปราปราจีนกัลยาณีนะครับปราจีนกัลยาณีทางขวา ปราจีนราษฎรอำรุงนะครับ โรงเรียนชื่อดังของจังหวัด ทั้งสองโรงเลยนะครับ พาทัวร์ทางซ้ายซะหน่อย ประตูทางเข้านะครับ ปราจีนกัลยาณี เป็นโรงเรียนชายหญิงแล้วนะครับ สหแล้ว แม้ชื่อจะเหมือนโรงเรียนผู้หญิงก็ตาม มีอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ อยู่ข้างหลัง โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีครับ ทางซ้ายนะครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีทางซ้าย มีป้ายตลาดย้อนยุคนะครับ ไม่แน่ใจว่า ยังดำเนินการอยู่หรือไม่นะครับ ซ้ายมือที่ว่าการอำเภอเมืองปราจีนบุรีครับ ไม่แน่ใจในกล้องมองเห็นหรือเปล่า ทางขวาคือแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ ซ้ายโรงเรียนเทศบาลสอง วัดหลวงปรีชากูล น้ำนองเต็มตลิ่งเลยครับ กำลังไหลเอื่อยๆ น่าจัด ทางขวานะครับ เรือนจำจังหวัดปราจีนบุรี สะพานเขียนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงมหาดไทยครับ จะวิ่งตามชายน้ำแม่น้ำปราจีนบุรีอีกรอบหนึ่งนะครับ คนละฝั่ง ในรอบ สิบ ปีนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ ยังคงเดิม มุมขวามือนะครับ สักครู่หนึ่งมุมขวามือเป็นคาเฟ่เมซอนนะครับ ที่อยู่ริมแม่น้ำปราจีนบุรี ทำเลดีมากครับ ไม่แน่ใจว่าข้างหน้าคือร้านอะไรนะครับ คิงโกะ ขายน้ำขนมเครื่องดื่มขวามือไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่านะครับ ผ่านมาแล้ว คาเฟ่เมซอนครับ นี่นะครับ อยู่ริมแม่น้ำสวยงาม ซ้ายมือโรงเรียนมารีวิทยา ปราจีนบุรีครับ เรากำลังข้ามแม่น้ำ อ่า ข้ามแม่น้ำบางปะกงถูกแล้วครับ หรือแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ สะพานปราจีนบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงมหาดไทย ป้ายเขียนแบบนี้นะครับ แม่น้ำปราจีนบุรีหรือแม่น้ำบางปะกงนะครับ คือแม่น้ำเดียวกัน จากบริเวณศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรีหลังเก่านะครับ